สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนายแมงงอดอีกแล้วนะครับในรายการ Food Eat นะครับอ่าช่วงนี้ก็ห่างหายจากการทำกับข้าวไปหลายวันนะครับเพราะว่าพอดีว่าเจองาน ประจำเนาะเยอะ ก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวลงคลิปเลยส่วนมากก็จะเป็นพวกรีวิวขนมขนมตามร้าน สะดวกซื้อต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่านะวันนี้ เราจะมาทำกุ้งผัดผงกะหรี่นะครับโดยใช้นี่เลย เป็นผงสำเร็จรูปนะครับอ ของ i-chef นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าสูตรที่เขาให้มาเนี่ยตาม ด้านหลังนะครับวิธีการ ปรุงเนี่ย ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของส่วนผสมกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนผสม มีดังนี้นะครับ เนื้อกุ้ง หอมหัวใหญ่ ไข่ไก่ ขึ้นฉ่าย น้ำมันพืช น้ำเปล่า แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับเป็นผงกะหรี่ ของ i-chef นะครับที่เราจะมาทำกันนะครับ หลังจากที่เราได้ส่วนผสมครบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของไข่ไก่ผสมกับผงกะหรี่ก่อนเลยนะครับนี่เลยสองอย่างนี้รวมกัน นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมนี้นะครับไข่ไก่เลย ตอกไข่ไก่ลงไป ในถ้วย ครับหลังจากนั้นก็ฉีกนี่นะครับผง i-chef ฉีกก่อนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับอ๋อข้างในนะครับก็มี <coughs> ซองใหญ่กับซองเล็กนะครับนี่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำซองใหญ่ก่อนนะครับโดย ฉีกซองใหญ่เนี่ยนะครับผสมกันกับ เพราะว่าซองเล็กเดี๋ยวเราจะเอาใช้ตอนจะเสร็จแล้ว ฉีกเลย โอเคนะครับเนี่ยฉีกลงไปแล้ว อ๋อนี่มันเป็น ผมก็เพิ่งเคยทำเหมือนกันนะเนี่ยพอดีว่าเห็นมัน ขายตามร้านขายสะดวกซื้อแล้ว ก็เลยว่าเอ้ยลองทำดูดีกว่าพอดีว่าข้าจะไปหาเนื้อ เนื้ออะไรนะเนื้อปูมาความจริงเขาบอก ใช้กับปู แต่ว่าปูราคาแพงไปผมก็ ไม่ได้ซื้อ <laughs> นะครับก็เดี๋ยวตีตีให้เข้ากันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ ไปที่ครัวกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับนี่เลยต้องจุดเตาแก๊สก่อน <laughs> เอาเอาเตาแก๊สไม่ติดอ่ะหลังจากเราจุดเตาแก๊สเสร็จแล้วนะครับก็นี่เลยเราให้กระทะร้อนนิดนึงนะครับพอกระทะร้อนแล้วเดี๋ยวเราร้อนยังนะร้อนละ <laughs> วิธีดูกระทะร้อนไม่ร้อนตลกดีนั่นเนี่ยผมนี่ นะครับ โอเค หลังจากกระทะร้อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราใส่น้ำมันลงไปก่อน ขั้นตอนแรกใส่เป็นนี่นะครับ ใส่เป็น หัวหอมที่เราได้ ทำไว้ ก็ผัดหอมให้สุกนะครับ ให้พอเหลืองๆนะครับ อ่านะครับหอมก็เริ่มเหลืองแล้ว หลังจากนั้นเราก็นำกุ้งที่เตรียมไว้นะครับนี่เลยผัดลงไป นะครับ ทีนี้ก็ผัดให้สุกเลยนะครับ บีบไฟนิดนึง เดี๋ยวกุ้งเดี๋ยวหอมมันจะไหม้ อ่าหลังจากที่กุ้งเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่ตามไปด้วย นี่เลยนะครับ เป็น ผง i-chef ที่เราตีไว้กับไข่นะครับใส่ลงไปเลยใส่ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำเปล่านะครับ น่ากินมากเลยครับท่านผู้ชม เห็นสีแล้ว ก็เราผัดไปจนกว่าไข่ที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันสุกแล้วนะครับ หลังจากที่เรารู้ว่าเออไข่สุกแล้วเราก็ใส่ ในส่วนของนี่นะครับซองเล็กที่บอกว่ามันมีสองซองมาให้นะครับเราก็ใส่ซองเล็กเข้าไปด้วยนะครับตอนนี้ ก็ฉีกซองแล้วก็เทใส่ลงไปเลยนะครับ นะครับก็ตามไปด้วย ขึ้นฉ่ายนะครับ ก็ผัดให้สุก โอเคผัดให้เข้ากันเลย นะครับ โอเคพอละ แล้วก็ปิดแก๊สนะครับหลังจากนั้นก็ยกใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะครับ นี่เลยยกใส่จานเสิร์ฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยกุ้งผัดผงกะหรี่จากผง i-chef นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลองชิมกันที่ โต๊ะอาหารกันเลยดีกว่า นี่เลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของกุ้งผัดผงกะหรี่ อ่าผงสำเร็จรูป i-chef นะครับ ก็หน้าตาน่ากินดีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอชิมหน่อยว่า มันจะอร่อยไหมนะครับ ชิมกันเลยดีกว่า อืม อืม เยี่ยมครับ ผมว่าอร่อยนะ เหมือนกับไปกินตามร้านอาหารดังๆเลยอะนะครับ มันได้กลิ่นผงกะหรี่แรงมากเลยอะนะ ก็ วันนี้นะครับก็ขอจบการทำ อาหารในเมนู กุ้งผัดผงกะหรี่แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืม กด subscribe นะครับ ถ้าชอบผลงานของผม แล้วก็เผื่อจะได้ไม่ต้องพลาด คลิปที่ผมจะออกมาใหม่ๆนะครับ ส่วนถ้าชอบผลงานก็อย่าลืมแชร์กันนะครับ แชร์ให้คนอื่นได้ดูบ้างนะครับ ว่าพอจะได้เป็นแนวทางในการทำกับข้าวนะครับ เป็นอาหารง่ายๆใช้ ของที่มีในครัวนะครับ หรือว่า กดไลค์นะครับ เพื่อจะได้เป็นให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ